สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะครูนูพาทุกคนมาชมธรรมชาติอีกแล้วนะคะ เพราะครูนูเป็นคนหนึ่งโคตรโชคดีนะคะ ได้อยู่ใกล้ธรรมชาติ แต่ครูนูเป็นคนหนึ่งนะคะ เคยออกบ้านไปไกลทำงานต่างประเทศนะคะ ไปเป็นแรงงาน <laughs> แต่วันนี้ได้กลับมาอยู่บ้านเพราะว่าเราเลือกชีวิตของเราเองได้ เมื่อก่อนครูนูไม่รู้ว่าครูนูสามารถเลือกชีวิตของครูนูเองได้นะคะ อ่า ฉะนั้นแล้วเนาะ วันนี้ครูนูก็ออกมาข้างนอกนะคะ ไม่ว่าเราจะออกมาข้างนอกไม่ว่าจะออกไปไหนนะคะ อย่าลืมนะคะ ที่จะต้องทากันแดดนะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยผู้หญิงเรานะคะ แล้วก็เลือกใช้เครื่องสำอางที่มีอ่าแบบสารป้องกัน ยู วี เนาะ ฉะนั้นแล้ววันนี้นะคะ คุณนูออกมาข้างนอกคุณนูสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือสิ่งแรกนะคะ เดี๋ยวคุณนู <laughs> ใส่กระเป๋าเสื้อมานะคะ ตัวนี้สเตลล่านะคะ ขาดไม่ได้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นกันแดดแบบชงนะคะ นี่พอ กันแดดแบบทาด้วยนะคะ อย่าลืมทากันแดดแบบทา แต่ถ้าใครที่ไม่ได้ทากันแดดแบบทาก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ดื่มนะคะ คุณก็ดื่มสเตลล่านะคะ กันแดดแบบชง ฉีกชงดื่มนะคะ แล้วก็อ่ะเก็บก่อนเนาะ <laughs> แล้วก็นี่เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ สเปรย์น้ำแร่ทองคำนะคะ ไปไหนเนี่ยไม่เคยลืมที่จะพกด้วยเลยค่ะ เพราะว่าเวลาที่เราฉีดนะคะ รู้หรือเปล่าอืมสดชื่นมากเลยค่ะ ฉีดทั้งผิวหน้าผิวกายนะคะ เส้นผมเราก็ฉีดได้นะคะ ฉีดแล้วคุณจะรู้เลยนะคะ ว่าผิวหน้านะคะ ชุ่มชื่นนะคะ เย็นสบาย เย็นสดชื่น <laughs> และก็รู้หรือเปล่าว่าตัวนี้นะคะ ต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะ ลดเลือนริ้วรอยด้วยนะคะ คุณเป็นคนหนึ่งที่มีริ้วรอยยอมรับได้เลย เพราะว่าเมื่อก่อนเราไม่เคยดูแลตัวเองนะคะ แม้แบบ เราแบบทำงานหนักไง แล้วเราก็ไม่เคยรู้ไม่เคยใช้ผลิตภัณฑ์อะไรเลยนะคะ แต่วันนี้คุณนูได้มาเจอนะคะริชเชสนะคะ สินค้าริชเชสทำให้คุณนูตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ ตอบโจทย์คุณนูมากๆเลยนะคะ ฉะนั้นแล้วตัวนี้เวลาที่ออกไปข้างนอกนะคะ พกติดกระเป๋าไว้เลยค่ะ แล้วก็สำคัญที่สุดนะคะ เพราะว่าตอนนี้ฝุ่น พี เอ็ม อะไรก็เยอะเนาะเนี่ย ต่อต้านสารอนุมูลอิสระต่างๆนะคะ คืนความชุ่มชื้นให้กับผิวคุณอย่างแน่นอนค่ะ และฉีดล็อกเครื่องสำอางให้ติดทนนานด้วยนะคะ ลดการอักเสบของสิวด้วยนะคะ ใครสนใจนะคะ ซี เอฟ เข้ามาได้เลยนะคะ หนึ่งขวด หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท สองขวดรับไปเลยนะคะ สามพัน บาทนะคะ อย่าลืมนะ เวลาออกไปข้างนอกนะคะ คุณหนูก็พกแว่นนะคะ มีหมวกแล้วก็มีแมสด้วยนะคะ สำคัญที่สุดในยุคนี้ก็คือแมส และสำคัญอย่างหนึ่งก็คือสเปรย์น้ำแร่ทองคำต้องพกติดตัวนะคะ คุณมีแล้วหรือยังนะคะ ถ้ายังนะคะ จัดเลยค่ะ แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบาย